ตอนนี้เบี๊ยดดรากอนกำลังลอกคราบนะครับ นี่นะครับ เบี๊ยดดรากอนนี่เวลาลอกคราบจะลอกเป็นส่วนๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจากส่วนหัวก่อนนะครับ วันนี้วันที่สองแล้วนะครับ ที่เบี๊ยดดรากอนลอกคราบนี่นะครับคราบของน้องส่วนหัวที่ลอกออกมา ออกมาสองชิ้นใหญ่แล้วนะครับ ยังมีติดอยู่แถวตรงคออีกที่ยังไม่หลุดอีกส่วนหนึ่งนะครับ ครับ ลอกคราบแล้วสวยขึ้นเยอะเลยครับ สังเกตดูนะครับ รู้สึกว่าพอลอกคราบแล้วสีที่หัวนี่จะอ่อนลงกว่าที่ตัวนะครับ อ่อนลงกว่าเดิมนิดนึง นี่ครับ เห็นไหมครับ เหมือนสี drop ลงมานิดนึงนี่มุมนี้จะเห็นชัดเลยนะครับ สีที่หัวจะอ่อนลงมากว่าปกตินิดนึง แต่ว่าตรงตัวตรงหางก็ยังเข้มเหมือนเดิมอยู่นะครับ วันนี้วันที่สามของน้องเบี๊ยดดรากอนนะครับ ที่ลอกคราบ สังเกตดูนะครับว่าวันนี้ลอกส่วนหัวหมดออกแล้วนะครับ นี่นะครับ สีออกมาเริ่มสวยแล้ว เห็นไหมครับ ตอนนี้ตรงคอเมื่อวานเนี่ยที่ติดอยู่ก็หลุดออกหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ไม่เหลือเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเศษคราบกันนะครับ ว่ามีเยอะขนาดไหนนะครับ ครับ ตามผมมาเลยครับ ตอนนี้สีสวยมากเลยครับ นี่เป็นคราบส่วนหัวของน้องเบี๊ยดดรากอนนะครับ ที่ลอกคราบออกมานะครับ มีอยู่ชิ้นส่วน มีชิ้นส่วนอยู่สามชิ้นใหญ่ๆนะครับ เช้านี้นะครับ เรามาสังเกตดูเบี๊ยดดราก้อนเราเริ่มลอกคราบอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ ขาหน้าหลุดแล้ว ขาหลังก็กำลังจะหลุด ส่วนตรงหางเนี่ยก็เข้าคราบนะครับ สีขาว ส่วนฝั่งด้านนี้ก็เริ่มหลุดหมดแล้วนะครับ ตอนนี้น้องก็เริ่มลอกคราบอีกแล้วนะครับ ผ่านจากคราวที่แล้วมาแค่สี่วันที่ลอกคราบที่หัว มาวันนี้ลอกที่แขน เอ้ย แขนหน้า เอ้ย ขาหน้าขาหลัง แล้วก็ลอกที่หางนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ และสีของน้องก็เหมือนจะเข้มขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ตอนนี้คราบที่หางของน้องเบี๊ยดดราก้อนลอกหลุดแล้วนะครับ นี่ครับ ที่หางไม่เหลือแล้ว เหลือแต่ตรงขานะครับ ขาหน้านะครับ สองข้างที่ยัง นี่ครับ ขาหน้าสองข้างยังออกไม่หมด ขาหลังก็หลุดออกหมดแล้วนะครับ น้องใกล้จะลอกคราบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตการลอกคราบของน้องอีกนะครับ ตรงนี้คือส่วนคราบที่หางของน้องนะครับ ที่ลอกออกมานะครับ นี่ครับ เช้าๆแบบนี้เราก็เอาเบี๊ยดดราก้อนมาตากแดดนะครับ สังเกตไหมครับ น้องจะทำตัวแบนๆแผ่ตัวออก เพื่อที่จะรับแสงแดดนะครับ ดูสิครับ ตัวน้องแบนมากเลยครับนี่ครับ พอจับมุมนี้นะครับจะเห็นแล้วครับว่าเนี่ยครับ น้องทำตัวแบนมากเพื่อที่จะรับแสงแดดนะครับ และสีนี่ก็จะเข้มขึ้นด้วยนะครับ เวลาโดนแดด สีเข้มสวยเลยครับ ตอนนี้ นี่ครับ น้องทำตัวแบนมาก เดี๋ยวเรามาเตรียมอาหารให้กับเบี๊ยดดราก้อนกันนะครับ วันนี้ผมให้กินหนอนนกนะครับ แล้วก็ใบผักบุ้งนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปให้เบี๊ยดกินกันนะครับ นี่นะครับ อาหารเบี๊ยดมาแล้ว เดี๋ยวเราเอาให้น้องเบี๊ยดกินเลยนะครับ ตอนนี้นะครับน้องเบี๊ยดดรากอนของเราผมรู้สึกว่าน้องเนี่ยจะลอกคราบเสร็จหมดแล้วทุกส่วน เพราะตอนแรกก็เริ่มจากลอกที่หัว แล้วก็มาขาหน้าขาหลัง แล้วก็มาหาง พอลอกเสร็จเนี่ยรู้สึกว่าตัวน้องเนี่ยจะสีเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนกับตัวเนี่ยจะขยายใหญ่ขึ้นนิดนึง จากที่ดูนะครับ ตอนที่น้องลอกคราบเนี่ยน้องกินไม่ค่อยจุครับแต่พอลอกคราบเสร็จแล้วเนี่ย กินเยอะเป็นปกตินะครับ นี่นะครับ คือสีหลังจากที่ลอกคราบแล้วและขนาดตัวที่เพิ่มขึ้นนิดนึง มาถึงช่วงสาระน่ารู้นะครับเวลาที่เบี๊ยดดรากอนลอกคราบเนี่ย สีเนี่ยจะทำให้ตัวน้องอ่ะดูหม่นลงนะครับ มีปื้นสีเทาหรือสีขาวขึ้นทั่วลำตัว และจะเริ่มลอกคราบ จากส่วนหัว มาลำตัว ขาและหางนะครับ และส่วนย่อยที่เปลือกตาหูแผงหลัง ในช่วงลอกคราบเนี่ย อากาศต้องมีความชื้นนะครับ เพราะความชื้นตามธรรมชาติจะช่วยสร้างน้ำมัน ระหว่างชั้นผิวหนัง ช่วยให้ผิวหนังเก่าอ่อนตัวลอกง่าย ถ้าเลี้ยงที่บริเวณอากาศแห้งจะทำให้ลอกคราบยากนะครับกว่าจะหมดทั้งตัวใช้เวลานาน ผู้เลี้ยงสามารถช่วยลอกคราบได้นะครับ โดยทำการดึงผิวออกเบาๆถ้าลอกได้ไม่หมดจะเกิดปัญหาคราบจะรัดแน่น ทำให้เนื้อเยื่อส่วนนั้นตาย เพราะขาดเลือดที่ไปเลี้ยงเส้นประสาทนะครับ